Accord คันนี้มาดูกันเลยดีกว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวอะไรทั้งสิ้นเชิญครับ น็อตไม่มีขยับ ถ่ายตามสไตล์โอเล่ เครื่องเดิมๆไม่เคยแก๊ส น็อตไม่มีขยับ แม่ยานางดีมาก นี่ ไม่มีขยับดูได้เดิมสนิท ไม่เคยแก๊สนี่พงเพลทดูเลย อาร์ ยี่สิบ เอ เนี่ยอ่ะดูเลย ฝาต่างๆไม่เคยโดนจิ้มโดนทิ่มโดนกระแทกหาเหวอะไรทั้งสิ้นครับ นี่ มา ต่อ และก่อนจะไป ดูภายในรถขออนุญาตครับ อันนี้ไม่ใช่เมนูซิลเลอร์นะครับดูครับ เบลเลอร์เลยครับ เอกสาร book service ต่างๆครบถ้วนหมด ซีดีอ่ะดูดิ ยังอยู่เลยอ่ะมาต่อ รบกวนถ่ายเลขไมล์ถ่ายหน้าปัดตามสบายเดี๋ยวค่อยแกะตัวถังให้ดูครับใจเย็นๆ ไมล์แท้ๆแสนแปดหมื่นเก้าพันกว่ากิโลคันนี้ผมจะบอกให้ถ้าผมชั่วๆเลยนะผมกอไมล์เหลือแสนกว่าผมว่ามีคนเชื่อแต่ไม่ทำครับ ชอบค้าขายตรงไปตรงมาครับ รถอายุสิบปีสิบเอ็ดปีถ้าไมล์แสนแปดแสนเก้ารับไม่ได้อย่าซื้อรถเลยครับ นี่ครับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงต่างๆพวงมาลัยครบถ้วนนะ ควบคุมทุกอย่างครับยกเว้นค่าผ่อนต่อมาครับแกะแม่งเลยนี่ครับ ดูกระดูกงูดู mark โรงงานต่างๆได้เลยว่าเนี่ยคือเดิมๆ no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไม่พอครับ เดี๋ยวไม่อิ่มครับคนเราครับนี่ครับ น็อตไม่มีขยับนะ ไปดูที่เบาะหนังกันโอเล่ถ่ายเบาะสภาพเบาะต่างๆตามสบายครับ สภาพเบาะสภาพบงสภาพเบลอะไรต่างๆตามสบายและ ใจเย็นๆโอเล่ไม่ต้องรีบ และและและนี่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 ดูเลย นี่แกะรอไว้เลยนี่ นี่คืออะไรครับนี่คือการโชว์ให้เห็นเลยครับว่ารถคันนี้ไม่เคยมีโดนจิ้มโดนทิ่มโดนกระแทกหาเหวอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคเห็นนะเห็นใช่ไหม เก่งมาก เอาละเดี๋ยวไปท้ายรถกันไปรอที่ท้ายรถ ก่อนจะไปอ่ะพี่ปิดอันนี้ให้เราก่อน อ่ะถ่ายเลขทะเบียนเลย ถามว่าทำไมถึงให้ถ่ายเลขทะเบียนเพราะอะไร สามารถเอาเลขทะเบียนเนี่ยนะไปเช็คที่ศูนย์ Honda เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วเนาะ ได้ทั่วประเทศครับ ว่าไมล์แท้หรือเปล่าครับไม่ใช่ไปเช็คดูไมล์สี่แสนไอ้อย่างนั้นนะแปลว่าโดนโกงละโอเคป่ะอ่ะ เอ้าบุ๊กสวิตอยู่นี่นี่เปิดดูเลย นี่ถ่ายทรงถ่ายซุ้มเนี่ยถ่ายซีน อ่ะเห็นไหมเห็นไหมไอ้ขาวๆอะครับ ถ่ายซีนได้เลยว่าเนี่ยคือเดิมโรงงานเลยนะ นะครับ คือถ้ามันโดน โดนชนโดนอะไรมาซีลพวกนี้ยังไงเวลาทำมามันหายหมดนะครับ ไปโอเล่ไปด้านซ้าย ไปซ้ายเลยพี่เปิดฝาพี่เปิดประตูรอไว้แล้วไปนำไปเลย ดูสภาพเบาะหลังต่างๆนะพี่นะดูตามสบาย ฮันแน่ลืมนี่อุ้ย ดีนะไม่ขาดอ่ะดูดูตามสบาย นี่ครับ และโอเล่เดี๋ยวถ่ายถ่ายพวกน็อตประตูเนี่ยตอนที่เดินไปข้างหน้าวกมาถ่ายน็อตประตูให้ลูกค้าดูด้วย คันนี้เป็นรุ่น อี แอล อี แอล ก็คือได้เบาะดำนะจ๊ะ มันมีสองสี รุ่นนี้มีเบาะครีมกับเบาะดำ ถ้าตัวนี้จะเป็นเบาะดำ เบาะดำโรงงานเลยวิธีดูดูที่ฝ้าด้วยสีมันจะเข้ากัน โอเล่ถ่ายน็อตยัง โอ้เยี่ยมมาก เอาละ นี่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 อ่ะเปิดเลย สามเก้าแปด อย่าบอกใครนะสามแสนเก้าหมื่นแปดพัน อย่าบอกใครนะ แต่ถ้าอยากให้รถคันนี้ ไปอยู่บ้านเพื่อนก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทำมาหากินหน่อยกลัวเจ๊ง กลัวจะเจ๊งก่อนช่วยกันหน่อย ปิดฝากระโปรง เมื่อกี้ดูดูหมดแล้วเนาะ ดูหมดแล้วใช่ไหมโอเค ตัวนี้เป็นโช้คอัพนะครับไม่ต้องไม่ต้องนั่น อ่ามีพักโฆษณาครับให้รถไปก่อน เอาละโอเล่ทำงานต่อ <laughs> มีพักโฆษณาด้วย ใครวะ โอเคสามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทกำตังมาหมื่นสี่ส่งหกปี แปดพันสองร้อยสามสิบบาท พี่อ้นผมคำนวณจากหกปีนะครับเพราะว่ามันเป็นเรทมาตรฐานที่ ทั่วไปเขาคำนวณกันนะจ๊ะแต่จะซื้อสดซื้อผ่อนอะไรต่างๆได้หมดเลยนะจ๊ะสดผ่อนราคาเท่ากัน คันนี้รถบ้านแท้ๆนะครับ คำว่ารถบ้านแท้ๆคืออะไรคือลูกค้าไม่ต้องเสียแวตเพิ่มถ้าลูกค้าจะซื้อเงินสด นะอธิบายเข้าใจได้ไม่ยากศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้าเลขศูนย์สี่ตัวรถบ้านโลมาน้อยครับอ่ะฝากเบอร์โทรน้องเซลล์คนขายด้วย ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เบอร์ไอโอเล่โอเคไหมครับแต่โทรหาผมก็ได้นะครับโอเคสวัสดีครับ